ถ้าพูดถึงเทรนด์อาหารเพื่อสุขภาพที่กำลังมาแรงในเวลานี้ น่าจะเป็น plant-based food หรืออาหารที่ทำจากพืชเป็นหลัก ซึ่งมีทั้งกลุ่มอาหารเจ วีแกน และมังสวิรัติเน้นรับประทานผักผลไม้มากขึ้น และลดการรับประทานเนื้อสัตว์ เพื่อสร้างสมดุลที่ดีต่อสุขภาพ ช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคที่มีสาเหตุมาจากคอเลสเตอรอลและไขมันอิ่มตัวที่มักจะมีในเนื้อสัตว์มากกว่าพืช นอกจากนี้การปรับเปลี่ยนรูปแบบการรับประทานอาหารมาเน้นอาหารประเภทผักผลไม้และธัญพืชในชีวิตประจำวัน นอกจากจะส่งผลดีต่อสุขภาพแล้วยังเป็นมิตรต่อธรรมชาติ ดีต่อสิ่งแวดล้อม และช่วยลดโลกร้อนได้อีกทางหนึ่ง ซึ่งนี่เองที่ทำให้อาหาร Plant-Based Diet กลายเป็นอาหารแห่งอนาคตที่เหมาะสำหรับผู้บริโภคที่ใส่ใจสุขภาพและสิ่งแวดล้อม อย่างไรก็ตามถ้าจะเลือกรับประทานอาหาร Plant-Based Diet เลือกนวัตกรรมอาหารที่มีคุณภาพ สะอาด ปลอดภัย และได้คุณค่าโภชนาการครบ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี ดีต่อเรา ดีต่อโลก